สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง หกเก้าแปดห้า TAROT Studio นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป random นะคะสำหรับ topic ที่จะทำขึ้นมานั้นเป็น topic ที่มีชื่อว่า ถ้าได้ยินชื่อเราเขานึกถึงอะไร ไอจะไม่ใช่พลังงานของคนแต่จะเช็คพลังงานของเขานะคะ ถ้าคุณพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยว่า เขาคนนี้ใช่คนที่คุณนึกถึงอยู่หรือเปล่า คนคนนี้เป็นชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู เป็นคนกระฉับกระเฉง บุคลิกแคล่วคล่องว่องไว ไม่เกรงกลัวอะไรทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่มีอำนาจมากกว่า หรือว่าจะเป็นอันตรายที่เหมือนเป็นอุปสรรคนะคะ เป็นปัญหาแบบนี้ เขามองว่าสิ่งเหล่านี้ท้าทาย ถ้าผู้คนที่มีอำนาจมากกว่าที่เขาไม่กลัวนั่นก็แสดงว่าต้องเป็นผู้ที่มีอำนาจแล้วก็ใช้อำนาจไปในทิศทางที่ข่มเหงรังแกผู้อื่น เขาเป็น inspire ให้กับตัวเองนะคะ มี sex appeal สูง บุคลิกเหมือนคนในเครื่องแบบ ไอเดียผุดเยอะแยะนะคะ ไม่ชอบที่จะเข้านอนเร็วนะ นอนไม่กี่ชั่วโมงในช่วงกลางคืนนะคะ อาจจะด้วยเพราะว่ากำลังคิดนะคะในเป็นห่วงในเรื่องบางเรื่องอยู่ กลัวว่าไม่ได้ดั่งใจ กลัวว่าไปเอ่อจะเป็นไปในทิศทางที่ตัวเองไม่ได้ตั้งเป้าไว้ ไม่ใช่ความขลาดกลัว แต่จะกลัวว่าผลลัพธ์มากกว่า ไอ้มองถึงเขานึกไปถึงผลลัพธ์นะว่า กลัวมันจะไม่มีประสิทธิภาพมากพอ กลัวคนอื่นจะไม่เข้าใจ เป็นคนที่ไม่ค่อยกลัวอะไรแต่กลัวความคิดตัวเองอะไอความรู้สึกไอคือคนคนนี้จะเหมือนกับความคิดคนอื่นมาทำอะไรเขาไม่ได้นอกจากคิดไปเอง ชาวธาตุลมสูงนะคะ เมถุนตุลกุมบางทีเขาอาจจะกำลังคิดถึงใครบางคนอยู่ก็ได้นะ อ่าไม่กลัวความลำบาก ไม่ว่าจะ ยากแค่ไหนมีอุปสรรคปัญหาหรือสภาพภาพสภาพภูมิอากาศไม่เอื้ออำนวยแต่ถ้าเกิดว่าจะตั้งใจไปแล้วก็จะพยายามทำให้ได้ สภาพการเงินตอนนี้อาจจะไม่ไม่ค่อยคล่องมือนะคะ ติดขัดเล็กน้อยแต่ ก็ไม่ได้บอกให้ใครรู้นะคะ ไม่ชอบขอความช่วยเหลือใคร พึ่งตัวเอง มีปัญหาในด้านการเงิน ตอนนี้มี อ่ารำลึกนึกถึงกับคนเก่าๆนะ เขา เขาต้องเป็นเหมือนคนที่คุณรู้จักแน่ๆเลยคนคนนี้ ไอ้ให้เจ็ดสิบเปอร์เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์เหมือน คนในอดีตของคุณนะคะจะเป็นเพื่อนเก่าคนรักเก่า ญาติสนิทมิตรสหายที่ไม่ได้เจอกันนานละนะคะเคยได้ช่วยเหลือกันนานละ อายุอาจจะแตกต่างกันเยอะก็ได้นะคะห้าปีขึ้นไปได้อยู่นะ อาจจะเคยผ่านอุปสรรคร้ายๆมาด้วยกันเคยได้ช่วยเหลือกัน ผ่านเหตุการณ์ลำบากนะสู้มาด้วยกันต่างคนต่างแยกย้ายนะคะ เขาก็เลยมีความรู้สึกนึกถึง ในช่วงเวลาเก่าๆนั้น เคยสู้มาด้วยกัน อายุน้อยกว่าหรือเปล่า อืม อายุเขาเนี่ยไม่น่าจะเกินสามสิบห้า สามสิบหก อยู่ในระหว่างยี่สิบถึงสามสิบเก้าอ่ะไอให้ประมาณนี้แหละ ยี่สิบ ยี่สิบขึ้นไปถึงสามสิบเก้าน่าจะมีสองคนหรือเปล่านะ อ่าพลังงานที่คุณนึกถึงใช่ มีพลังงานคนแบบนี้ไหมเป็นคนที่ อาจจะ พลังงานเนี้ยมันมันกระจายใช่ไหมคะ บางคนเนี่ยอาจจะได้แค่พลังงานเดียวบางคนหนึ่งหนึ่งคนนั้นอาจจะมีทั้งหมดในนี้ก็ได้อย่างเช่น คนที่คุณนึกถึงอาจจะมีรูปร่างหน้าตาสวยหล่อทะมัดทะแมงชอบออกกำลังกาย เป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูงหรือเป็นคนที่ชอบขี่ม้านะคะ แล้วก็ดูบุคลิกที่ไม่เกรงกลัวอะไรเลยนะคะ อ่าไม่ ไม่เหนียมอะค่ะไม่ใช่คนขี้อายนะคะ เข้าบุกลุยนะคะ แล้วก็ถัดมาก็คือเป็นคนที่โอ้คิดถึงน่าจะเป็นคนที่คิดกำลังคิดถึงคุณอยู่ก็ได้นะคนคนนี้เป็นห่วง นอนไม่ค่อยหลับนะตอนกลางคืนเนี่ยนอนไม่ค่อยหลับเลยแล้วอีกอีกบุคลิกนึงนะคนคนนึงก็จะเป็นคนที่สภาพการเงินไม่ค่อยจะลื่นไหลเท่าไหร่นะ ใครที่กำลังมองว่าเอ๊ะคนรักเก่าเพื่อนเก่าคนเก่าๆของเราเนี่ยเขาคิดถึงเราไหมนะนี่อาจจะใช้พลังงานนั้นก็ได้นะแล้วก็จะมีพลังงานของผู้ที่ชอบออกกำลังกายเป็นนักกีฬาแล้วก็บางทีผู้คนผู้นี้ก็คือเคยมีความรู้สึกที่ขัดแย้งตัวเองก็ได้นะใจบอกว่าชอบนะสมองก็บอกว่าไม่ใช่หรอกหลงตัวเองหรือเปล่ามันมีความขัดแย้งกันในตัวสูงนะคะ แล้วก็มีบางพลังงานที่เป็น อายุยังน้อยอยู่นะเป็นหนุ่มๆสาวๆที่ อาจจะไม่ถึงสามสิบหรอกนะคะยี่สิบขึ้นไป ห่างไกลกันนะมองว่าอย่างนั้น เราเรามาดูไพ่ Oracle นะคะว่ามีพลังงานแบบไหนบ้างจะได้เจาะลึกขึ้นไปก็จะส่วนลัคนาราศีนะที่แท้บอกไปมีเมษสิงห์ธนูเมถุนตุลกุมพฤษภกันมังกรกรกฎมีนพิจิกนะกระจายเลยนะคะ คนคนนี้มีพลังงานแบบไหนได้อีก อยู่แถบปล่องภูเขาไฟหรือเปล่าคะ มีความเป็นชาวธาตุไฟอยู่ในตัวสูง เป็นนักดับเพลิง ทำงานเกี่ยวกับองค์กร จะบอกว่าไฟฟ้ามันก็ไม่น่าจะใช่เพราะมันเป็นเกี่ยวกับไฟแบบธรรมชาตินะ เคย อยู่ในเหตุการณ์อัคคีภัยนะ ไฟไหม้ตึกอารามบ้านช่องอยู่ในเขตนั้นโซนนั้นหรือเป็นคนที่แจ้งเจ้าหน้าที่ ช่วยดับไฟป่า ไม่กลัวอันตราย ถ้ามีอุปสรรคหรือว่ามี ลักษณะเป็นเหตุการณ์ร้ายๆคนคนนี้ไม่หนีนะคะ เขาไม่ใช่คนที่หนีอุปสรรค ชอบลักษณะ ภูมิ ชอบอยู่ในภูมิภาค ในพื้นที่ที่เป็นป่าเป็นธรรมชาติ เดินเรือทำงานอยู่ ในมหาสมุทรใหญ่ๆ เกี่ยวกับแม่น้ำเกี่ยวกับทะเล เดินทางนะคะ เดินทางไปมาระหว่างประเทศ หรือว่าข้ามคลองอะไรแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะ ระดับจังหวัด ห<coughs> รืออีกฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะต้อง มีเรือเข้ามาเกี่ยวข้องในการเดินทาง ชอบนั่งเรือเฟอร์รี่อะไรเงี้ย ไปทำธุระ ไปเที่ยว ความสัมพันธ์ไม่ค่อยราบรื่นเลยนะคะ โดนข่มเหงโดนรังแกโดนบีบบังคับ เหมือนเป็นเบี้ยล่างในความสัมพันธ์ เป็นผู้ถูกกระทำ ทำงาน อยู่ใน warehouse หรืออยู่ในโรงงานหรือจะเป็นในองค์กรบางอย่างที่ใช้ฝีมือแรง แรงงานฝีมือแรงงานต้องเป็นคนที่ มีพรสวรรค์นะในด้านของ การใช้ฝีมือแน่ๆเลยอะโอ้เกี่ยวกับศาสนาขึ้นมาสองใบ ก็ถ้าศรัทธาอะไรแล้วก็ ไม่เปลี่ยนแปลงอะเปลี่ยนแปลงยาก บางคนอาจจะมองว่าเขา ไม่มีศาสนาไม่นับถืออะไรเลยนะแต่คนที่ไม่นับถือศาสนาก็ใช่ว่าเขาจะประพฤติตัวไม่ดีไม่ได้นะคะหลายคนที่ไม่มีศาสนาใดๆเลยแต่เขาไม่เคยทำบาปทำกรรมไม่ได้ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตใครไม่ได้พูดจาเพ้อเจ้อส่อเสียดใส่ร้ายใครไม่ด้อยค่าตัวเอง ก็รอดปลอดภัยดีนะอืม เหมือนคนที่ไม่ได้ยึดติดว่าต้องอยากได้บุญเยอะอะไรอย่างเงี้ยเขาทำหน้าที่ของเขาไป อ่าแต่ละวันแต่ละวันด้วยความถูกต้องและชัดเจน ไม่ได้เป็นภาระใครถึงเขาไม่มีศาสนาแต่เขาก็พึ่งพาตัวเองได้ไม่เดือดร้อนใครนะ อ่าแล้วกรณีที่สองก็คือว่าบางทีอาจจะตกเป็นเหยื่อตรงที่ว่า เธอไปเคารพคนแบบนั้นได้ยังไงเธอไปให้ความเชื่อเอ่อกับกลุ่มกลุ่มนั้นได้ยังไงศาสดาเราไม่ได้สอนเรามาแบบนี้นะศาสดาเราให้อิสระนะ ไม่ได้เคร่งครัดอะไรมากมาย อาจจะถูก ติเตียนอะไรแบบนี้แหละแต่เขามีความเชื่อปักหลักไว้แล้วว่า มีความเชื่อแบบนี้เวลาเดือดร้อนก็ช่วยคนอื่นได้พึ่งพาตัวเองเป็น ไม่เป็นภาระใครนะคะไม่ได้ทิ้งปัญหาให้คนอื่นเขาเป็นคนแบบนี้ มี power power ดาบเนี่ยดาบนี่หมายถึงยศตำแหน่งอ่ะมันเหมือนกระบี่มันเหมือนดาบที่คนที่จะได้ตรงนี้มาต้อง ต้องเอ่อเรียนจบหลักสูตรหนึ่งหรือว่าต้องมี เหมือนชั้นยศเลยอะค่ะ เป็นคนที่ซื่อสัตย์ชัดเจนนะ อาจจะออกมาจากความสัมพันธ์บางอย่าง เหมือนถ้าไม่ออกก็เหมือนคนไม่ถือสา เหมือนอยู่กับอาศัยอยู่กับคนที่เอ่อ เอาเปรียบตัวเอง แต่ด้วยความ ไม่ถือสาคนอะไม่ถือสาคนที่รังแกก็เลย ชินนะ เหมือนพลังงานไม่ใส่ใจ เอาตัวเองรอดปลอดภัยก็พอ แล้วก็มีเวลาก็หา หาจังหวะหาโอกาสที่จะออกไปดื่มด่ำกับธรรมชาติ เขาเป็นคนที่ไม่โกรธแค้นไม่เครียดแค้นใครไม่ยึดติดนานนะคะพลังงานของเขาอะ แล้วก็ชอบมีสมาธิกับเอ่อ พวกที่เป็นงานฝีมือมากกว่า ไม่ว่าจะเป็นในด้านของ เครื่องจักรกล หรือว่าจะเป็นพวกสายแนวอิเล็กทริกนะไฟฟ้าแม้แต่การขีดเขียนใดๆที่เหมือน เป็นแม่แบบหรือเปล่านะไม่แน่ใจอะแต่ไม่ไม่ใช่นักเขียนแน่นอน นี่คือพลังงานของเขาคนนั้นนะที่เรากำลังจะ ไปอ่านไพ่ต่อนะว่าถ้าคนในลักษณะเนี้ยนะ ถ้าได้ยินชื่อคุณเนี่ยเขานึกถึงอะไรนะคะไปเลยนะ ถ้าเขาคนนี้ได้ยินชื่อของคุณ เขาคนนี้นึกถึงอะไรคะ ไอ้มองเห็นความเที่ยงธรรมความเที่ยงตรง ผู้ที่จะให้ความยุติธรรมกับเขาได้ ผู้ที่ไม่เอ็นเอียง คนที่พูดแต่ความจริงเชื่อถือได้เคลียร์ คนเก่า คนรักเก่าเพื่อนเก่า คนในอดีตผูกพันกันเหมือนกับคนในครอบครัวแม้จะไม่ใช่แต่ความรู้สึกบอกว่าใช่ เชื่อถือน้ำใจได้ นึกถึงความอ่อนโยน คนใจดีคนมีความเมตตา อยู่ใกล้ๆแล้วมีแต่ความ สงบนะคะ ชอบดูแลใส่ใจผู้อื่นเข้าใจผู้อื่น คุณน่าจะเป็นคนที่เอ่อเหมือนแคร์คนรอบข้างอะค่ะใส่ใจ เอาใจเขามาใส่ใจเรา The World ทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะเป็นคนที่ทำงาน ได้ตามมาตรฐาน เหมือนคน perfect เลยนะก็ทำทุกอย่างได้ตามกำหนดตามเวลา แล้วก็เป็นคนที่มีอิสระ เขามีความรู้สึกว่า The World นี่คือทุกสิ่งทุกอย่าง เต็มไปด้วยความสุขสงบ มันเหมือนกับสุขสงบ เขานึกถึงการมีที่ไม่จำเป็นต้องมีแบบเหลือเฟือค่ะ มีเฉพาะเท่าที่จำเป็น แต่ว่ามีความสุขเหลือเกิน อยู่ใกล้แล้วโล่งเบาสบายเหลือเกิน บางทีอาจจะเป็นคนที่เดินทางเก่งเดินทางบ่อยก็ได้นะ ตัวคุณนะ ต่างชาติต่างภาษากับเขาก็ได้ เก่งโซเชียล พูดคุยได้มากกว่า สองสาม ภาษา อยู่บ้านเลขที่ สิบเอ็ด หก ยี่สิบเอ็ด มีเสน่ห์เซ็กแอปเพีลสูง ไม่กลัวอะไร อ่า เขานึกถึงคนที่ไม่กลัวอะไรในตัวคุณก็ Justice ออกมา อืม มีห้าเหรียญขึ้นมาบอกอีกนะ เคยร่วมฝ่าฟันร่วมลำบากมาด้วยกันหรือเปล่า หกถ้วยกับห้าเหรียญขึ้นมาย้ำ ไม่กลัวอุปสรรคใดๆ แล้วก็เป็นคนที่ทรนงด้วยนะ ไม่กลัวแล้วก็ไม่ขอความช่วยเหลือ ไม่ขอความช่วยเหลือ โอเค ขอเครื่อง ขออุปกรณ์นะคะ ขออุปกรณ์ ขอเครื่องมือ ถ้าจะให้ทำอะไรแล้วส่งเครื่องมือมาเลย แล้วก็ปล่อย ปล่อยให้ฉันทำคนเดียว ปล่อยให้ฉันทำกับทีมของฉันเนี่ย ไม่ได้ต้องการคนเยอะ อ่ะ เป็นคนที่เข้าใจตัวเองและเข้าใจผู้อื่น ได้ The World ก็สุดๆแล้วอะค่ะ The World แล้ว Justice อะ เข้าใจในกฎ กฎธรรมชาติ กฎแห่งกรรม กฎของทุกสรรพสิ่ง สังสารวัฏ กฎของการตั้งอยู่ดับไป ไม่ว่าจะเป็นกฎไตรลักษณ์อย่างเงี้ย กฎจักรวาลนู่นเลย ควีนถ้วยน่ะ เป็นคนที่เข้าใจอะไรได้รวดเร็ว ได้ไว มีเซนส์นะคะ สัมผัสความรู้สึกของคนรอบข้างด้วยอ่ะ คนสมถะนี่ อืม ชอบนั่งอยู่ใต้ต้นไม้หรือเปล่า ชอบฮิล แล้วก็ไม่ ไม่เอาอะไรเกินตัว ถ้า ถ้าไม่ใช้ก็ไม่เอา ก็ปฏิเสธนะ ไม่โลภนะ เป็นคนสมถะ ไม่ขี้เหนียว หกถ้วย แล้วก็ไม่โลภด้วย ก็ถูกใจเขาอะเนาะ ไม่ขี้เหนียว ไม่โลภ อันไหนที่ไม่ใช่ของเราก็ไม่เอา ไม่เอาของของใคร เอาเท่าที่จำเป็น ฮิวตัวเองเป็น ปรับสภาพสมดุลกับการใช้ชีวิตได้เก่ง หรือเป็นคนที่ทำอะไรพร้อมกันได้มากกว่าสองอย่าง หัวดีนะ เป็นคนฉลาดอะ เป็นคนฉลาด แล้วก็เป็นคนที่ไม่อยู่นิ่ง รูปร่างหน้าตา เอาไอมองว่าร่างกายของ ถ้าเขามองนะ นึกถึงคุณเนี่ย น่าจะเป็นคนที่หุ่นดีอะ เห็นอัศวินไม้อะ น่าจะเป็นหุ่น หุ่นที่ เอ่อ ไม่อวบจนเกินไปอะนะ เขานึกถึงความเป็นห้าถ้วยในตัวคุณ อาจจะได้รู้บางอย่างนะคะเกี่ยวกับเรื่องราวที่ทำให้คุณได้เคยผ่านการเสียเสียใจสูญเสียน้อยใจ อะไรบางอย่างนะที่ทำให้คุณเสียความรู้สึกเขาอาจจะได้รับรู้ตรงนั้นก็ได้หรือเขาตัวเขาเองหรือเปล่าที่ทำให้คุณ เสียความรู้สึกเหมือนให้ความหวังแล้วอะทำให้หมดหวัง สิ้นหวัง แต่มีความกล้าหาญในตัวนะ อืมเขานึกถึงการเป็นคนที่ไม่กลัวที่จะเริ่มอะไรใหม่ๆไม่กลัวที่จะแตกต่างจากคนอื่น นะคะ อ่ามีนิสัยใจคอมีจิตใจคล้ายเด็กนะคะ แต่ไม่ใช่ไม่มีวุฒิภาวะทาง ทางอารมณ์นะเพราะว่าได้ไพ่ Justice ขึ้นมานั่นแปลว่ามีความชัดเจนความเป็นผู้ใหญ่ความถูกต้องรักษาคำพูดไม่เอ็นเอียงไป ในซ้ายหรือขวานะไม่ ไม่มีใครจะมา ซื้อใจคุณได้อะแต่ว่า The Fool เนี่ยหมายถึงว่า จากเสียใจแล้วก็สามารถล้มแล้วลุกขึ้นได้เลยนะคะไม่มีภาวะผวังหรือว่าต้องให้ตัวเองเสียใจสักปีนึงนะคะสักเดือนนึงน่าจะไม่ไม่ใช่คุณนะเขามองว่าคุณเป็นคนที่ล้มแล้วลุกไวมาก อืม เหมือนคนมีสปิริตด้วยนะ มองโลกด้วยความเป็นจริงอะแล้วก็ จบก็คือจบมาเออเข้าใจในสัจธรรมดี กล้า มีความกล้ามากๆโอ้สี่ไม้ เขาอยากเขาเคยอยากคิดจะแต่งงานกับคุณหรอ ตัวคุณเป็นอัศวินไม้ตัวเขาเป็น คิงไม้ด้วยนะแต่ทีเนี้ยแม้ว่าอัศวินไม้ในตัวคุณเวลาที่คุณ การกระทำของคุณรูปร่างหน้าตานะแต่ว่าจริงๆลึกๆแล้วอ่ะคุณคือ justice ตัวเขาเองเนี่ย มองว่าเขากับคุณนะช่างแมทช์กันนะคะมีความแมทช์กันอยู่ในนั้นนะด้วยสี่ไม้เนี่ยนึกถึงเคยเคยแต่งงานกันมาแล้วแล้ว เหมือนไม่ได้อยู่ใกล้กันหรือเปล่าคือมีระยะมันมันก็ไม่เห็นว่า มันแยกกันอยู่อะไรแบบนี้หรือเปล่านะถ้าไม่ใช่ก็อาจจะเคยได้ ทำโปรเจกต์อะไรร่วมกันมา จะมีไพ่ไม้ออกมาเคยได้ ช่วยเหลือกันด้วยนะคะ ผ่านความลำบากอีกฝั่งหนึ่งลำบากอีกฝ่ายหนึ่งก็ support นะ ผลัดกันช่วยเหลือกันและกัน จนประสบความสำเร็จนะจนจบโปรเจกต์ลักษณะเหมือนเพื่อนร่วมงานเพื่อนเก่านะหรือแต่ว่าเขามีเก้าอี้คุณก็มีเก้าอี้นะแต่จะเป็น เขาอาจจะมีเก้าอี้ในที่ทำงานคุณอาจจะมีเก้าอี้ใน เอ่อ อะไรบางอย่างอะในที่ทำงานที่บ้านใดๆก็ว่าไปนะ เคยได้ support ช่วยเหลือกัน เขามองว่าคุณเป็นคนเก่งนะ ช่าง match กับเขาเหลือเกิน อยากจะที่จะทำงานร่วมอีกนะ เก่งงานมาก แล้วก็เชื่อถือได้ เวลาที่พูดคุยกันเรื่องงานเนี่ยจะสนุกมาก พูดคุยกับคุณ เพราะว่ามันรู้สึกตรงไปตรงมาดี แล้วมันก็แก้ไขสามารถแก้ไขงานได้รวดเร็ว กระฉับกระเฉง ทำได้หลายอย่าง แล้วก็ ไอ้ขอโฟกัสไปเรื่องงานนะ เพราะว่าไพ่งานขึ้น แล้วก็เหมือนได้ช่วยเหลือในด้านของการเงินด้วยนะคะ ได้เคยช่วยเหลือ ได้เคยเอ่ยปากช่วยเหลือ งี้ดีกว่า แต่จะรับหรือไม่รับอ่ะ คือพลังงานเยอะมากเลยนะที่ไม่รับ เพราะว่าดูว่าแบบมีความ ชอบอะไรที่มันท้าทายดีอ่ะ อยู่ให้ได้ ไปต่อให้ได้ มีความพึ่งตัวเองอ่ะ ผ่านความยากในงานมา แต่ว่าแม้ว่าจะเหนื่อยจะยากแค่ไหนก็สามารถผ่านไปได้จนสำเร็จนะคะด้วย The World แล้วก็สีไม้ ไม่ใช่คนหล่อแหละแน่นอน เป็นคนที่เข้าใจผู้อื่น เข้าใจตัวเอง รู้ว่าตัวเองต้องการหรือไม่ต้องการอะไร ดูสมถะพอเพียงดีนะ มีเสน่ห์ มีเสน่ห์ในด้านของ การ take action การงานคำพูดคำจา เป็นคนที่คุณไม่น่าจะเป็นคนที่พูดเยอะ แต่จะพูดเน้นเฉพาะในเนื้อหาสาระสำคัญ แล้วก็แน่นอนว่ามีพลังงาน positive แน่ ใครเห็นใครก็อยากแบบอยากจะเดินผ่านอยากจะเข้าใกล้นะ ไม่มีพลังงานลบเลย พลังงานลบก็จะเป็นในลักษณะที่อู้มาอีกแล้วหลบดีกว่า อู้พลังงานแบบนี้เมินดีกว่าอะไรเงี้ย ไม่เอาไม่อยากคุยไม่อยากพบด้วยไม่อยากอ่านแม้แต่ข้อความนะ ถ้าเป็นคนที่พลังงานลบเวลา เอ่อมีอะไรโน้ตไว้อย่างเงี้ยเขาไม่ไม่สนใจคนนี้โน้ตไว้เหรอเขียนไว้เหรอไม่ไม่เอาอ่ะไม่มีเนื้อหาสาระใดๆเลยอย่างเงี้ย negative นะ แต่ว่าพลังงานของคุณไม่ใช่คนที่ negative แบบ The Fool เนี่ยเป็นคน positive ไม่โทษตัวเองไม่ไม่โทษตัวเองไม่โทษใครอ่ะฉันจะเดินไปข้างหน้าเนี่ยเพื่อที่จะให้บรรลุเป้าหมายของฉันนะไม่โทษใครไม่จิกกัดใครไม่ด้อยค่าใครแม้แต่ตัวเองเลยศรัทธาเท่านั้นที่จะทำให้ประสบความสำเร็จนะคะ คนสิ่งที่เขามองเขานึกถึงตัวคุณแล้วเขารู้สึกว่า มีพลังแม้ว่าจะว่างเปล่าอ่ะความว่างเปล่าของคุณเนี่ยการที่เราเริ่มมาจากติดลบเนี่ยเริ่มมาจากศูนย์เนี่ยพลังอะไรในตัวคุณที่ทำให้ ตีลังกาขึ้นมานั่งแท่นได้อย่างเงี้ย เก่งไม่เบานะคะเก่งไม่เบาเลย แข็งแกร่งมากแค่ไหนนะคะหนาวเหน็บนะแต่ก็ไม่สามารถที่จะขอความช่วยเหลือข้างในได้นะน่าจะเป็นโบสถ์ห้าเหรียญ หรือไม่ก็จะเป็นผู้ที่เอ่อ มี มีบารมีน่าจะขอความช่วยเหลือเขาได้นะแต่ไม่ขอขอไปแบบนี้แหละนะคะไม่อยากเป็นหนี้บุญคุณใคร เออคุณเป็นคนหยิ่งนะเป็นคนหยิ่งกับการพึ่งตัวเองอ่ะสี่ถ้วยห้าเหรียญอะไรเงี้ยแล้วก็ได้สองเหรียญห้าถ้วยแล้วก็มา The Fool อะ The Fool น่ะไปแบบไม่มีไม่มีเอ่อ ทรัพย์สินใดๆอ่ะมีแต่สิ่งของจำเป็นแล้วก็ศรัทธานะห้าเหรียญก็ศรัทธาสี่ถ้วยก็ ไม่อ่ะไม่ชอบที่จะพึ่งใครอ่ะไม่อยากเป็นหนี้บุญคุณใครถ้าจะมีปัจจุบันได้ถ้าจะนั่งแท่นนั่งเก้าอี้ได้นะต้องได้มาจากน้ำพักน้ำแรงตัวเองสิมันถึงจะเจ๋งจริงนะคะมันก็เป็นคนเจ๋งอ่ะเป็นคนที่เอ่อ ไม่ถ้าไม่แน่จริงไม่มาถึงจุดจุดนี้เขามองว่าคุณเป็นคนที่เออนายมันแน่นะเธอมันเก่งนะเออเองมันได้อย่างเงี้ย เออ ดูแต่ว่าคุณเป็นคนที่ดูแบบใช้ชีวิตลึกๆแล้วเป็นคนซีเรียสนะอืมเป็นคนที่ซีเรียสมากเลยคิงดาบ แล้วก็เอ่อ ประเมินค่ะชอบประเมินประเมินตัวเองประเมินว่า จังหวะไหนควรจังหวะไหนควรควรลุกควรก้าวนะจังหวะไหนควรที่จะเออแช่นะขอนั่งแช่แป๊บหนึ่งนะคิดพิจารณาก่อนนะรู้จักจังหวะจังหวะห้าเหรียญก็เออมันลำบากแหละแต่มันต้องไปตอนเนี้ยมันต้องเดินละมันต้องสู้ค่อยๆสู้ค่อยๆคืบค่อยๆคลานไปนะแล้วก็จะรู้จังหวะว่าขอพักแป๊บหนึ่งนะแล้วอันนี้ก็แบบเอาเลยไปเลยถึงไม่มีอะไรไม่มีอุปกรณ์พร้อมค่ารถก็ไม่มีค่าน้ำมันก็ไม่เยอะไม่เป็นไรเดี๋ยวไปอ่ะสมัครเป็นพนักงานที่ไหนสักแห่งหนึ่งก่อนแล้วค่อยเก็บนะเก็บรายได้แล้วก็นอกจากนั้นก็เรียนรู้อะไรไปด้วยเผื่อได้ทำอะไรเล็กน้อยๆในด้านโซเชียลนะพอ อ่าขึ้นมาแล้วกลายเป็นว่าเอ้ามีคนสนับสนุนอ่าทีนี้ก็ เริ่มที่จะกระจายขยายกิจการนะคะจะคิดคัดเอ่อ กิจการเล็กๆไปก่อนนะอาจจะเป็นธุรกิจในครอบครัวไปแล้วด้วยซ้ำนะคะสามารถจุนเจือครอบครัวได้อีกไม่ชอบพึ่งใครแต่ว่าถ้าใครมาพึ่งก็ดูแล้วว่าเหลือเฟือก็ช่วยได้บ้างก็ช่วยอะค่ะ มีความเป็นสายเลือดที่เป็นคน คนที่มีความนำตัวเองอยู่ข้างใน ดูเป็นจะเป็นเหมือนที่พึ่งภายในภาคหน้ายังได้เลยนะคะเป็นร่มโพร่มไทรของลูกหลานต่อไปอะ เชื่อถือน้ำใจได้นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะเมื่อเขาได้ยินชื่อของคุณแล้วเขานึกถึงคุณแบบนี้เลยค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังขอบคุณทุกการสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นในด้านของการกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะการที่คุณดูโฆษณาให้จนจบแล้วก็อุตส่าห์แบ่ง Super Thanks มาให้แต่ต้องไม่เดือดเนื้อร้อนใจตัวเองนะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณให้มาขอให้คุณได้รับกลับไปเป็นร้อยเท่าพันเท่าขอให้คุณประสบความสำเร็จบนเส้นทางที่คุณปรารถนาไว้เช่นเคยแล้วขอให้คุณมีความอุดมสมบูรณ์พูนพร้อมทางด้านโภคทรัพย์และอริยทรัพย์ตลอดไป สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ